สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีเด้อจ้า <laughs> บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เป็นเป็นมื้อครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าพี่หนูได้เป้นิรนามพี่หนูบ่ฮู้ว่าเป้ไผเด้อจ้ะบ่บ่อันนี้ <laughs> ได้เป้นิรนามจักไผเป็นคนเอามาให้เด้อจ้ะอันนี้เป็นเบอร์ห้องจ้ะอันนี้ เป้นิรนามจ้ะทุกคนจ้ะเอามาเปิดเป้กันว่ามีอีหยังแหน่จ้ะทุกคน โอ้ยหนัก มีอีหยังแหน่เนาะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งอืมเปิดมาก็เห็นเลยจ้ะ เป็นโคกจ้ะ เป็นโคก โคก ถ้าจะกินของพวกนี้ต้องฝากฝากซื้อเด้อจ้ะทุกคน ค่าเดินเที่ยวละห้าสิบบาทนะคะ โรงแรมนี้เนาะป๊าดโถโคกหกโคกหกจ้ะพี่น้อง เป็นขนม เลป๊าดผู้ใดซื้อมาให้อ๋อผู้ใดเอามาให้ก็สร้างเด้อว่าเป็นซื้อห้องข่อยข่อยกินเด้จ้าทุกคนป๊าดผู้ใดซื้อมาให้ข่อยบัดนี้นี่มีหอนมาม่าพี่น้อง นี่หมดแล้วบ่มีเขียนบ่มีหยังข่อยบ่ฮู้แล้วว่าไปอันเป้ไผอัน เอามาให้ข่อยแล้วข่อยกินเด้เลรสปลาหมึกพะนะว่าพี่น้องตอนว่าข่อยมากินขนมแถวบ้านท่านนี่ชัด Apero für dich mit trinken นี่จ้าทุกคน ที่ถือปากพ่อใหญ่อยู่ดอกจ้าอัน นี้
Da bringen wir die nächste Woche noch fünf über die Runden.
เออ เอาไปบ้านนำมันกินบ่เบิดดอกว่าซั่นว่าพอมาม่าซื้อมาไว้แล้วก็กินไปแค่กล่องเดียวจ้ะซื้อมาซื้อมาสี่กินไปอันเดียวจ้ะมาม่าต้มยำกุ้งเผ็ดนี่แหละ
Ja,
แซ่บ
Band gebracht.
เออต้มยำกุ้งเผ็ดนี่แซ่บมาม่านี่แซ่บเด้อจ้ะมื้อนั้นกินแล้วเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านี่จ้ะเนาะผู้ใดซื้อมาให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> บ่ฮู้ว่าไผซื้อมาให้บ่เขียนบ่หยังเลยเนาะซื้อมาให้ได้ของฝากนะคะ ขอบคุณหลายๆ ไปพ้อกันในคลิปถัดไปจ้าทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้า จ้าทุกคนกำลังเบิ่งของฝากอยู่ดีๆ เห็นหยังบ่น่ะจ้าเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเอ๊บใช่ละ อ่าไฟไหม้จ้าทุกคนพูนจ้ะเห็นบ่ นั่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ไฟไหม้เนี่ยจ้ะตึกเนี่ยเนี่ยซื่อเนี่ยจ้ะ แต่ละมือพี่หนู เนี่ยจ้ะ ไฟไหม้ไฟไหม้ตึกใหญ่เลยจ้ะทุกคนจ้ะ บ่ฮู้ว่าอ่า เป็นอิหยังอะจ้ะ บ่คือสิบ่แม่นเผาขยะดอกจ้ะเพราะว่า มันมันควันแรงแหมมัน อุ้ยเป็นตาย้านแท้ พ่อใหญ่เลาได้ยินอ่าเสียงอ่า อ่ารถกู้ภัยเห็นไหมจ้ะรถวีวอน่ะแหม เลาก็เลยเอิ้นพี่หนูมาเบิ่ง บัดนี้อั่นเห็นแต่ไฟลุกนี่จ้ะ นี่ก็แสดงว่าไฟไหม้แล้ววะพี่หนูว่าเนาะทุกคนว่าบ่ นี่จ้ะ ก็เลยเบิ่งของฝากอยู่ดีๆ <laughs> โอ้ยตื่นหมด นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นเพิ่นว่าไฟเอ๋อไฟเอ๋อเพิ่นว่าพ่อใหญ่เลาว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองเด้อจ้ะทุกคนจ๋า นะคะ โอ้ยขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกขอให้ทุกอย่าง อ่าไม่สูญเสียเยอะนะคะทุกคนเบิ่งแหน่ควันแห้งคักแห้งขึ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นจ้ะพี่น้อง นะคะ ขอให้อย่ามีการสูญเสียเลย ลำพังผจญภัยกับโรคภัยก็พอแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยังสิมาเจอกับสภาพไฟไหม้อีกเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ แล้วอินเทอร์เน็ตอ่าโรงแรมก็ล่ม ส่งไลน์อัน วัดไข้บ่ได้อีก Wir muss machen Temperatur, Richard.
Ja.
Aber kann nicht mit Line, muss angerufen. Internet funktioniert nicht.
Mhm. Geht hier im Haus auch nicht.
Ja,
Nee?
nein. นี่จ้าทุกคน